สัมพุทโธทิปทางเสโท นิสินโน เจวมาจิเม โก ทัญโย ปุปภาเคจา อาคาเนเย จากาสโป สารีปุตโต จะทาคิเน หารติเย อุปาลิจา ปาจิเมปิจะอานันโท พายัพเพ จะขวัมปติ โมคัลลาโน จะอุตตาเร อิสาเนปิจารามุโล อิเมโค มันคลาพุทธา สัพเพ อิทาปฏิ ติตา วันติตาเต จะอัมเห หิ สักการเร จะภูจิตา เอเตสังอานุภาเว นะ สัพพโสติภวันตุโน เอเจ วะมาจัน ตานามาสนยัง นามาสมาโน รัตนาตยังยัง ปุญญาภิสันทัง วิปุลังอาลาทัง ตัสสา นุภาเว นะหาตัน อิติปวาราสิหิงโค อุตตมยโส ปิเตโช ยะถากาถาจิตโตโส สาการโร อุปาโท สักกาลพุทธศาสนั ง โชตยันโต วะทิโป สุรนาเร มหิโต ธารมาโน วะพุทโธติ พุทธาสิหิงคา อุบัติมานาแดนได้ ประเสริฐทาเกลือไกร ดุจกายพระศาสดา เป็นที่เคารพน้อมมนุษย์พร้อมทางเทวา เปรียบเช่นชาวาลา ศาสนา ที่ยืนยง เหมือนหนึ่งพระสัมพุทธสุ วิสุทธิพระชนคง เด่นได้พระดำรงพระสัตว์คงก็จำรุน ด้วยเดชสิทธิสังทาภิทังอนุกูล พระสา บมีสุนพระเพิ่มพูนมหิทธา อาขอ เคารพน้อมวาจีคอมขึ้นบูชา พิทักษ์ทารังสา พระสัตมา ตลอดกาล ปวงข้า จะประกาศพุทธศาสตร์ให้ไพศาล ขอพระ อภิบาลชินนามานนิรันเธออิมินาสกการเรนะ ข้าขอน้อมสักการะบูชา องค์สมเด็จพระศาสดา ผู้ทรงปัญญาและบารมี ทรงสง่าด้วยราศี ประเสริฐเลิศดีมีพระคุณ ทรงมีพระเมตต เกื้อหนุนแผ่บุญค้ำจุนให้พ้นภัย ท่านเป็นประทีปดวงสดใส ให้กำเนิดพระรัตนตรัยดวงงาม องค์แห่งรัตนะมีสาม ระบือนามไปทั่วธานี องค์พระพุทธชินสีห์ ตรัสรู้ชอบดีในพระธรรม ชาวพุทธทุกคนจงจดจำ ช่วยกันแนะนำให้แพร่ไป ทุกคนจะเกิดเลื่อมใส พระธรรมนำสุขใจ สถาพร ผู้แนะนำซึ่งคำสั่งสอน คือศิษย์พระชินวรทุกพระองค์ หมู่พระภิกษุสงฆ์ ได้ดำรงพระศาสนามา ลูกขอก้มกราบวันทา พุทธศาสนา จงถาวร อิมัสมิงมงคลจักรวาลทั้งแปดทิศประสิทธิจงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้นมาป้องกันอ้อมล้อมรอบครอบตัวอนันตา ราสเสมานาเขเตสมันตาสัตโย ชนะสตาสหัสสานิพุทธชารปริเขเต ระคันตุสุระคันตุอิมัสมิงมงคลจักรวาลทั้งแปดทิศประสิทธิจงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้นมาป้องกันอ้อมล้อมรอบครอบตัวอนัตตา ราสเสมานาเขเตสมันตาสัตโยชนะสตาสหัสสานิธัมมาชารปริเขเต ราคันตุสุระพันตุอิมัสมิงมงคลจักรวาลทั้งแปดทิศประสิทธิจงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้นมาป้องกัน ห้อมล้อมรอบครอบทั่วอนัตตา ราสเสมานาเขเตสมันตาสตโยจนาสตาสหัสสานิปัจเจกพุทธจารปริเขเต ราคันตุสุรพันตุอิมัสมิงมงคลจักรวาลทั้งแปดทิศประสิทธิจงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้นมาป้องกันห้อมล้อมรอบครอบทั่วอนัตตา ราสเสมานาเขเตสมันตาสตโยชนะสตาสหัสสานิสังฆจารปริเขเต ระคันตุสุราคัน